สวัสดีครับ ใครๆก็เข้าครัวนะครับ วันนี้มีเมนูมาแนะนำนะครับ มันก็คือ อกไก่ย่าง อกไก่ย่าง เราจะมากิวมากิวมากิวนะฮะ เราก็เอาอกไก่นะครับมาลอกฉีกนะครับ ฉีกหนังมันออกครับ ฉีกออกมาฉีกออกมา แล้วเราก็หั่นให้มันบางๆหน่อย นี่นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ตามมาตรงนี้ครับ นี่ครับ กระทะเทฟลอน ต้องเป็นกระทะเทฟลอนเท่านั้นนะฮะ
มือสองเนี่ย
กระทะธรรมดาไม่ได้นะครับ นี่ เราจะไม่ใช้น้ำมันครับ เราจะใช้น้ำซุป นี่ครับ น้ำซุป น้ำซุป น้ำซุปนะครับ เราก็ใส่ลงไปใน นี่ร่อนไปเลย น้ำซุปนะครับ ไม่ต้องเยอะก็ได้ฮะ แล้วแต่เรา
มันเป็นไก่ต้มนะ
มันจะเป็นต้มๆหน่อย นี่ ใส่ไปครับ ใส่ไป รอมันร้อนนะครับ พอมันร้อนปุ๊บ อกไก่ครับ ใส่เข้าไปฮะ ใส่เข้าไป นี่ ไม่ต้องซีเรียสครับ แดกได้ครับ ใส่ได้ ใส่ไป ใส่ไปเยอะ ไอ้
หกแล้ว
นี่ครับ ใส่ไป ใส่แล้วก็ไปไหนก็ไปฮะลองดูมันไม่ต้องสนใจครับ เพราะว่า เราไม่ใส่น้ำมันนะครับ เราใส่เป็นน้ำมันของน้ำซุป ยังเพิ่งจะใส่เอง เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาอีกทีนะครับว่ามันเสร็จแล้วมันจะเป็นยังไงฮะเราดูตอนนี้ไปก่อนเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาคัดชนไปตอนสุดท้ายเลยแล้วกันนะครับ มารอดูครับ 10 นาทีผ่านนะฮะ นี่ครับ มาดูหน้าตามัน เค เริ่มเหลืองครับ เริ่มเหลืองฮะ ตอนนี้แม่งเป็นอกไก่ต้มครับ ต้องดูนะฮะ นี่ครับ แม่งกินได้แล้ว เอาข้าวมันมาแม่งข้าวมันไก่ได้เลยนะครับเนี่ย อยากให้เหลืองคุณต้องยัดลงไปเองครับ ให้น้ำมันแห้งนะฮะ มันแห้งมันก็จะกลายเป็น ไก่ย่างมั้งนะฮะ ปิดฝาดีกว่า เดี๋ยวมาดูต่อนะครับ แท้แดมนี่ครับ พอน้ำมันแห้งนะฮะ แม่งเหลืองครับ น่ารับประทานมากๆนะฮะ นี่ เหลืองเลย อ๋อยเลย นี่ครับคุณ โอ้โห จิตวิญญาณการย่าง มันก็อย่างนี้ ไอ้โฟกัส นั่นแหละ แค่นี้นะครับ ก็ข้าวเปล่ามาเลย กินได้แล้ว อย่าลืมไปลองทำดูนะฮะ ไม่อ้วนแน่นอนครับ ไม่มีน้ำมัน มีแต่น้ำซุป คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ